ไม่นึกเลยมีคนแสดงความรักก่อนตายตรงหลังเขา พวกเธอใช้ส้นตีนคิดก็ต้องรู้เปล่าว่าในโรงเรียนจะมีหน้าผาได้ไง ออกไปอย่าบอกคนอื่นว่าอยู่หอพักเดียวกับฉันนะ หยุดพูดเถอะ ไหนๆก็กลับมาแล้วกินอะไรหน่อยไหม หลงทางนานขนาดนี้หิวแย่เลยแล้วสิพ่อแม่พระ มี อ่า เรื่องมากจริง พวกเธอเหลือให้คนอื่นบ้างสิ โทษนะ ฉันไม่กินเนื้อ ฉันไม่ได้เอาเนื้อมานะ อ๋อ ก็ตั้งแต่เมื่อกี้ เห็นเธอกินแต่ผัก ฉันยุ่งไม่เข้าเรื่องหรือเปล่าเปล่าไม่เลย ผู้สันชวนช่วยด้วย ทางนี้ไฟลุกแล้วอ๋อมาแล้ว พ่อพระ ต่อไปนี้จะให้คุณจี้อันฉีประกาศว่าใครจะได้เป็นคู่รักของเธอ เรามาลองทายว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะ มาสิที่รักอย่าเขินไปเลย นักศึกษาผู้โชคดีท่านนี้ตอนนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างคะ มีอะไรจะพูดไหมเอ่ย เออผมเป็นสุภาพบุรุษมาตลอดนะครับ เดิมทีไม่อยากจะพูดแบบนี้กับ คุณผู้หญิงท่านนี้หรอก ขอโทษ ฉันไม่มีวันชอบเธอหรอก อืม แล้วแต่สิ อ้าว ฉันก็อยากเห็น โนเอลที่ดิ้นได้เฉยๆ ตั้งแต่แนวรักเรื่องของซีซั่นแรก จนถึงกิจกรรมของพล็อตเรื่อง เสื้อผ้าทุกชุดฉันได้เตรียมไว้หมดแล้ว แค่ฉันยืมใบหน้าของนายก็พอ ช่วยด้วย สรุปตอนนี้ยังไงกันแน่ อ้าวถอดเสื้อผ้าตื่นเต้นจัง น่าจะเพราะอันนี้ นี่เกมไม่ใช่เหรอ เหมือนจะชื่อว่า Idol Story Wish ดูผู้ชายตรงกลางคนนี้สิ เอาจริงด้วย หน้าคล้ายหันเซินเลย ที่แท้หมอนี่คิดไปเอง ง่อยเวอร์ ฉันได้ยินนะ จะว่าไปแล้วตอนนั้นเขาจะพูดอะไรนะ ช่างเถอะ ตอนนี้ก็ดีเหมือนกัน